ครับ พบกับผมกับช่อง roitai อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับกับผมจะมาสาธิตวิธีการผูกเงื่อน marlin spike hitch นะครับประโยชน์นะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับผูกห่วงกลางเชือกนะครับเอาไว้ ทำบันได ผูกสมอบกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปเดี๋ยวผมจะลองมานำมาประยุกต์ใช้สำหรับการผูกบันไดนะครับอย่างนี้ผมเอาเชือกขึงกับต้นไม้ไว้แล้ว มีเชือก2เส้นห้อยลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะผูกฝั่งนี้ก่อนวิธีผูกง่ายมากนะครับ มือซ้ายนะครับจับ ด้านบนนะครับหรือฝั่งปลายตายของเราเนี่ยฝั่งที่มันล็อกกับต้นไม้อยู่นะครับ มือขวานะครับ จับฝั่งปลายเชือกนะครับปลายเป็นสำหรับที่เราจะผูกเงื่อนนะครับวิธีผูกนะครับดูให้ดีนะครับ มือขวานะครับบิดเข้าด้านใน บิดเข้ามาด้านในได้ห่วงนี้มานะครับได้ห่วงนี้มา ดูดีนะครับผม บิดอีกหนึ่งครั้ง ฟึบทับเส้นดึงเส้นกลาง จบเสร็จแล้วง่ายแท้ เสร็จแล้วยังไงก็เอา ไม้ สอดแล้วก็ล็อก ล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็ทำอีกหนึ่งฝั่งนะครับวิธีทำ นะครับดูอีกหนึ่งรอบนะครับมือซ้ายเหมือนเดิมนะครับจับด้านบนมือขวานะครับ ไปเป็นบิด เข้าในนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็บิดอีกหนึ่งครั้งนะครับให้มันทับเส้น แล้วก็ดึงออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับได้ห่วงนี้มานะครับได้ห่วงนี้มาก็เอา ไม้สอดใส่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ด้านซ้ายนะครับด้านขวานะครับ บิดนะครับบิดมือขวาของเรานะครับบิดเข้ามาหาลำตัวปึ๊บ ได้ห่วงที่หนึ่งนะครับห่วงนี้นะครับแล้วก็บิดอีกหนึ่งครั้งให้มันทับเส้นนะครับ ให้มันทับเชือกตรงนี้ ได้เส้นนี้มานะครับเราดึงเรามือขวาเราดึง เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นห่วงนี้นะครับ ก็สอดใส่ไปเลยล็อก ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับมือด้านขวานะครับฝั่งปลายเป็นบิดเข้ามาหาลำตัว ปึ๊บแล้วก็จับห่วงนะครับบิดให้มันทับเส้นนี้ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมา ได้ห่วงนี้มาใช่ไหมครับก็เอาไม้เนี่ย สอด ก็เป็นการประยุกต์ง่ายๆนะครับสำหรับการทำบันไดนะครับ หรือว่าจะเอาไว้เวลาอย่างเช่น กับเงื่อนผูกซุงเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับเราก็ใช้เนี่ย เงื่อนเนี่ยครับมัดกลางไม้เนี่ยเราเอาไว้ดึงวัตถุดึงอะไรบางอย่างนะครับมันก็จะช่วย ทุ่นแรงของเรา ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีแกะกันนะครับแกะง่ายมากนะครับเงื่อนนี้ถ้าเราผูกถูกต้องนะครับผม วิธีแกะกันนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับมันยกได้ยิ่งแกะจากด้านล่างก็ได้ครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูการแกะจากด้านบนนะครับ ให้เห็นว่ามันไม่มีปมนะครับเงื่อนนี้ คลายเฮ้ย ได้อยู่นะ เนี่ยก็คลายนะครับ ไม่มีปมเลยนะครับ นี่ เฮ้ยเข้าท่าอยู่นะครับผม ก็รูดหน่อยเอาไม้ออก ดูนะครับ นี่ไม่มีปมนะครับ นี่ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่สละเวลานะครับเข้ามารับชมและรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วด้วยนะครับขอบคุณครับ